นี่แตงโมเดี๋ยวเราจะมาชิมให้ดูมันจะอร่อยแค่ไหน วันนี้อันดาได้นำ เลิฟโพชั่น drink มาแล้วห้ารสเดี๋ยวอันดาจะมารีวิวชิมให้ดู เริ่มแรกอะเอารสแตงโมก่อนเลย นี่
แบบเรียวๆเนาะ
นี่ นี่ดู
เอาไป
ชิมกัน นี่มาดู
รสแรกนะคะ
แตงโม แตงโม
watermelon
คืออันดาไม่ชอบกินแตงโม
เป็นไงฟิว
อันดาก็เลยไม่รู้ แต่หวานดี
รสชาติเป็นไง
อร่อย แต่ก็เป็นคนไม่ชอบกินแตงโมไง
เนาะมารสแรกนะคะทุกคนเพื่อนๆรสน้ำแตงโมเย็นฉ่ำชื่นใจ
มันซ่าๆหัว
มันคือปีโป้
ไม่เหมือน
เหมือนปีโป้เลยอะ
โอ้ลิ้นไม่ดีเองแล้วมั่ว
หวานหวานเหมือนปีโป้อะเธอคิดว่ามันรสเป็นยังไง
ก็แตงโมไง
เอารสที่สองมา
รสสับปะรดกับแตงโมเน่ ดู background นี่นี่นี่ ปวดเล็บหน่อยแล้วกันเอาหยอกหยอก นี่
Watermelon นะคะ มีกับ pineapple
อืม
เปิดเลย นี่รสที่สอง
ไม่ต้องมือถ่าย
อ่ะ
อันดาไม่กินทั้งแตงโมและสับปะรดแต่เราก็ชิมให้ดู
เป็นไง เอาพูดสิ เพื่อนๆจะได้รู้
ขออีกรอบหนึ่ง
เป็นไง
มันดู เอ่ม อีกรอบหนึ่ง
อืม เอาชัวร์ จิบหลายรอบแล้วกัน
มีความเปรี้ยวๆไม่ได้เปรี้ยวแต่หมายถึงหวานแบบหวานนิดๆหวานแบบงงแล้วก็มีความรสชาติแตงโมไง
หวานแบบงงๆ อ่ะ
เออไม่มีน้ำตาล
อ๋อ นี่คือน้ำตาลศูนย์เปอร์เซ็นต์
เออแต่มันหวานได้ไง
อ่ะเดี๋ยว เดี๋ยวแม่ชิมดู
หมดพอดีมันกิน
มันเหมือนน้ำหวานอะ
ใช่เหมือนอันนี้เหมือนกันเดะเลยแต่มันมีแค่มันมีความอะไรเพิ่มมาอย่างหนึ่งอะ แต่กิน
different นิดหน่อย
อ่ะ
อ่ะโอเครสต่อไป
รสเลมอนน้ำผึ้ง
อ้าว ที่สาม อ่านี่ เลมอนน้ำผึ้งนะ โอเค ลองเลย เดี๋ยวเสียเวลา อ่ะ
เป็นคนชอบกินน้ำผึ้งและเลมอนเดี๋ยวก็จะชิมให้ดู น้ำผึ้งแรงมาก
อือฮึ
เออ ไม่ชอบน้ำผึ้งอ่ะ
อ่ะ เป็นยังไงรสชาติ
รสชาติน้ำผึ้งเลยเหมือนตอนป่วยแล้วกินน้ำผึ้งจำรสนี้จำใจเลย มอบให้แม่
อ่ะ แม่ดู
กลิ่นก็น้ำผึ้ง
อือ คือน้ำมันมวยเนี่ย
แปลว่าอะไร เลมอนคือ ได้เหมือนเหมือน
ก็มะนาวเลมอนอืมก็ได้รสชาติ รสชาติมะนาวน้ำผึ้งแหละ อันเนี้ยได้อยู่ หวานหวานออกมะนาวออกน้ำผึ้งไปรสที่สี่
องุ่นขอแกะเองชอบ
โอเค ชูให้พี่เขาดูหน่อย
อ๋อลืมเลย
ปรึส
เหมือนองุ่นเกียวโฮที่มันเป็นเยลลี่ที่มันขายสามสี่ร้อยรสชาติเดะเลย
อร่อยไหม ชอบไหม
เข้มข้นอ่ะแต่ก็อร่อย
แต่ก็อร่อยอยู่ใช่ไหมเอาแม่ลอง
องุ่น
เปรี้ยวๆ
ไม่เปรี้ยว
อันนี้จะเปรี้ยวนิดนึง อาจจะไม่ใช่คนชอบเปรี้ยว แต่ก็กลิ่นองุ่นอะ กลิ่นแบบเหมือนผสมองุ่นนั่นแหละ ออกจะเปรี้ยวๆหน่อย
มันเป็นองุ่นเกียวโฮอะไรมันเคียวโฮใช่องุ่นเกียวโฮ
อืม
ต่อไปสตรอเบอรี่
เมาอะเมาน้ำอะตอนนี้ฉัน
นี่
อ่ะ สตรอเบอรี่นะคะ รสสุดท้ายแล้วรสที่ห้า
นี่แกให้ดูเนี่ยศูนย์เปอร์เซ็นต์
โอเค ศูนย์เปอร์เซ็นต์
นี่
มันก็ไม่ได้หวานมากเท่าไหร่เนาะ แม่ว่าแม่อิ่มแล้วอะ
อย่าเพิ่งอิ่ม
เอา
เหมือนยา
เอา อันนี้มาเหมือนยา สตรอเบอรี่นะคะ รสนี้เดี๋ยวแม่ลองดู เอามาห้ารสละ
ถามว่า
ชอบรสไหนที่สุดอะให้เลือก
องุ่น
ส่วนถ้าเป็นแม่แม่ชอบอันนี้มากสุดเนี่ย อันนี้เป็นรีวิวแบบส่วนตัวนะ ชอบใครชอบมัน แต่ละคนชอบไม่เหมือนกันนะคะ พี่ๆเพื่อนๆทุกคน อย่าว่ากัน เพราะว่าแต่ละคนชอบไม่เหมือนกัน ก็มารีวิวพูดตามความรู้สึกของเราเนาะ แต่ละคนชอบ อันดายังชอบองุ่น ส่วนแม่ก็ชอบแตงโม คนอาจจะชอบรสนั้นรสนี้ก็ว่ากันไป ตามนั้น
การรีวิว
เลิฟโพชั่น รอคอยมานานแสนนานเนาะ
เหมาะสมกับราคาไหม
สิบห้าบาท
อุดหนุนพี่เขาด้วยนะคะ